น้ำเดือด ใส่ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ใส่เนื้อหมูที่หั่นไว้ลงไป หมูเริ่มสุกแล้ว ปรุงรสตามชอบใจ เกลือ ใส่ลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ผงชูรส น้ำมะนาว ใส่ลงไป ปรุงรสจนกว่าจะชอบใจ ว่ามันอร่อยแล้วล่ะ อย่าลืมใส่พริกป่นลงไปด้วย ชิมดูสิ อืม ไม่อร่อย ใส่เพิ่ม ใส่ใบกะเพราลงไป ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง ใส่ลงไป ชิมดูอีกรอบ ปรุงเพิ่ม น้ำมะนาวหยอดลงไป น้ำปลา ปรุงเพิ่มไม่ถูกใจ ก็ได้แต่ปรุง แล้วบอกว่า อร่อยแล้ว อร่อยได้แค่นี้แหละ <laughs> พอแหลกได้ก็แหลก แหลกไม่ได้ก็ต้องแหลก ขอบคุณครับ